โยบแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหตบเขียงแตกแล้วมีคนเรียบร้อยโดนแน่โดนล่าไปแน่เรียบร้อยโอ้โหโอ้โห ก็แกสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ก็ได้นะครับผมนะ ก็แกสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ก็ได้นะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาการหามีมดูกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมนะก็หลังจากในสอง part ก่อนเนี่ยที่เราก็ดูแต่พวกมีมต่างชาติอะไรอย่างนี้กันใช่ไหมซึ่งในบางทีเนี่ยเวลาที่เราดูมีมต่างชาติเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยแบบเข้าใจหรือบางทีก็อาจจะเข้าใจแต่ไม่ได้แบบลึกซึ้งขนาดนั้นนั่นเองแหละนะดังนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะไปหามีมของคนไทยดูกันนั่นเองแหละนะเราก็จะเข้าใจมีมได้ดีขึ้นมากกว่าดูมีมต่างชาตินั่นเองนะโดยมีมที่เราจะไปเอามาในวันนี้เนี่ยเราก็จะไปเอาจากกลุ่ม Facebook ที่มีชื่อว่าศูนย์รวมมีมนั่นเองนะครับผมนะเอาแล้วจะเป็นการเสียนาฬิกาไปบ้างวันนี้เนี่ยเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะไปกันเลย4 ใบร้อยใส่ไมโครเวฟได้เราใส่แล้วไม่ work อ่ะแล้วใครเขาสอนให้เอาไมโครเวฟไปใส่ในชามแบบนั้น ฮัลโหล คือความหมายที่เขาน่าจะสื่อจริงๆก็หมายถึงว่าน่าจะเอาไอ้พวกชามอันนี้ที่เขาขายเนี่ยไอ้4 ใบร้อยชามเซรามิกอันเนี้ยน่าจะสามารถเอาไปใส่ในไมโครเวฟได้ใส่แล้วมันจะไม่เป็นไรไม่ก่อให้เกิดสารอะไรแปลกๆออกมาจากชามอะไรอย่างนี้เองนะไม่ใช่ให้มึงเอาไมโครเวฟไปใส่ในชาม ถามจริงจะพูดว่าเขาเขียนไม่เคลียร์ก็ได้แหละมั้งแต่กูถามจริงเหอะใครมันจะเอาไมโครเวฟไปใส่ในชามกันว่าถามจริงแม่ขอเงินหน่อยเฉยชาจังเลยอ่ะมารดาผู้ให้กำเนิด Give money down มาเถอะ ความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียงใดๆไม่ต้องคนคุยเยอะเปล่า และนี่คือสภาพของคุณเมื่อโตเป็นได้จะไปขอเงินจากแม่อีสภาพก็จะประมาณนี้นั่นเองแหละนะ และนี่คือสภาพของคุณเมื่อฝึกทำขนมครั้งแรกคือ มันก็ดูมัน เหมือนสิ่งนั้นแหละ คือมันชวนไม่น่ากินอย่างบ้าถึงแม้มันจะเป็นไส้ช็อกโกแลตก็เหอะเอาจริงถ้าเกิดเป็นไส้สตรอเบอรี่นะสีชมพูน่าจะน่ากินกว่านี้แต่อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตเนี่ยสีมันก็เลยจะแบบตามนั้นแหละ ผมเป็นคนชอบผู้หญิงแบบแมนๆฉันผ่านการเกณฑ์ทหารค่ะฮะเดี๋ยวนะ ผู้หญิงผ่านการเกณฑ์ทหาร เดี๋ยวก่อนนะถ้าผู้หญิงเรียนรอดอจะไม่ว่าเลยเพราะว่าเรียนรอดอผู้หญิงมันก็สามารถเรียนได้แต่ถ้าเกณฑ์ทหารกูว่าแบบไม่ใช่แล้วนะไม่น่าใช่และแปลกๆและไม่น่าใช่และแปลกๆจริงๆโอเคไหนๆเราก็ดูมีมที่เป็นรูปภาพกันมาเยอะแล้วเราจะมาดูที่เป็นแบบวิดีโอกันบ้างดีกว่านะอันนี้ไม่รู้จะมีแคปชั่นอะไรหรือเปล่าไป เชื่อเหมือนเขาจะเล่นตีบอลอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็แบบมันจะปุ้งโอ้โห เต็มเต็มเลยนะครับผมนะเต็มขมับไม่ใช่ขมับอะเต็มเลยล่ะโอ้โหเข้าไปในแบบ ส่วนนั้นเลยนะ โอ้โหน่าจะรู้สึกจุกหน้าดูแลสภาพแบบมันเน้นๆเลยอะโอ้โห อิจฉาแม่เลี้ยงจังได้ทั้งจูบได้ทั้งหอมแก้มพ่อเราทั้งที่เราเคยได้แบบนั้นจากพ่อมาก่อนทั้งหมดตอนนี้เราได้ตั้งท้องกับพ่อ ฮะ มา7 เดือนแล้วผลสรุปเราชนะวินวินนี่คือแบบต้องการเอาชนะแม่เลี้ยงถึงขนาดที่ต้องทำแบบนี้เลยเหรอแล้วก็ไอ้พ่อเนี่ยพ่อมันต้องเป็นแบบคนแบบไหนว่าถึงจะทำกับลูกตัวเองได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมก็คิดว่าเรื่องนี้จะไม่จริงหรอกมันเป็นแค่เรื่องเฟกขึ้นมาเฉยๆนะ ประกาศห้ามตายในวันที่1 ถึง 30 มิถุนายนนี้เพราะว่าเราสอบเมรุเผาศพอยู่ คือกูควรจะรู้สึกยังไงดี คือแบบคือถ้าเกิดกูจะตายในเดือนนี้กูต้องห้ามตายใช่ไหมก็แบบกูต้องกั้นใจไปตายเดือนหน้าแทนอย่างนี้เหรอ สภาพ มากลับมาที่มีวิดีโอกันอีกรอบพร้อมกับวิชาการป้องกันตัวจากการโดนบีบคอหน่อยดูซิเราจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่าไป ชื่อเหมือนโดนบีบคอชื่อมองหน้ามองอะไรต่อชื่อเหมือนจะนึกกลับไปอ๋อมันเห็นวิดีโอใช่ไหมวิดีโอตัวนั้นชื่อหมุนไปอ้าวเข้าท่านี้
ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก
เรียบร้อย โดนเซตย่อเลยนะครับผมนะไม่รอดดังนั้นใครที่อยากจะเรียนแบบวิธีแบบนี้เนี่ยก็อย่าไปหาใช้เลยนะเพราะคุณอาจจะโดนเซตหยอกได้ แม่ลูกแอบสูบกัญชาในห้องหรือเปล่าลูกเปล่านี่แม่แมวในห้อง แล้วก็จะเดินเซๆได้หน่อยนะครับผม คือลูกไม่ได้สูบแต่แมวสูบแทนแล้วตอนเนี้ยไม่ใช่เลยเนี่ย ลูกไม่ได้สูบแต่แมวสูบแทนแล้วตาลอยขนาดเนี้ยโอเคกลับมาที่มีวิดีโอกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะร้านนี้ก็เหมือนจะเป็นมีมต่างชาติด้วยนี่กูหนีมาจากมีมต่างชาติแล้วเนี่ยหนีมามีมไทยแล้วยังเจอมีมต่างชาติอีกมีแคปชั่นว่าเรียบร้อยฮะไหนดูซิมันจะเรียบร้อยยังไงเนี่ยปะ
Pull up on these guys.
อ๋อเหมือนเขาจะยังไง
Watch this.
อ๋อเปิดกระจก
Yo, guys.
โยบแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหต้องเขียนแตกแล้วมีคนเรียบร้อยโดนแน่โดนล่ากไปแน่เรียบร้อยโอ้โหโอ้โห
Yo, bro, pull up on these guys.
เดี๋ยว คือเวลาเราเห็นมีมอะไรแนวๆนี้ที่แบบว่าจะมีคนแกล้งในรถใช่ปะแต่ว่าขี่ไปเรื่อยไอ้คนขับมันก็จะหยุดส่วนไอ้คนแกล้งก็จะโดนลากไปใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ใช่ลากลงจากรถไงอันนี้มันอย่างนั้นเลยอะมันอย่างนั้นคารถเลยอะ ชึบสเตลเข้าไปหักคอกล็อกเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งจังหวะนี้เหมือนจะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าจังหวะนี้เดินไปหักคอปึ๊บอ้าวชิบหายแล้วแม่งเป็นนกคู่เอื้อ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมนะก็คือว่านกคู่เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่สามารถหันได้360องศานั่นเองนะครับผมนะก็คือหันคอได้แบบหมุนรอบตัวเลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อพี่เสียของเราเนี่ยไปหักคอนกคู่มันก็แบบไม่ได้หักคอมันก็เหมือนแค่หมุนคอมันมาเฉยๆแล้วก็โดนยิงตายไปเองนะครับผมนะไม่น่าเลยสองแถวไทยฝรั่งถึงกับอึ้งตะลึง ไม่ใช่แค่ฝรั่งอึ้งผมเองก็อึ้งเหมือนกัน กูไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยสองแถวเขาจะให้แบบคนขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ด้วยแล้วเหรอ ไม่น่าใช่นะมันบ่ใช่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 มันไม่ใช่แล้วที่นี่เราทำงานอยู่กันแบบครอบครัว ครอบครัวจริงๆเนี่ยนะเวลาครอบครัวมีปัญหามันก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> คือมันก็ครอบครัวจริงๆนะครับผมนะใกล้ชิดกันมากขนาดที่แม่งจะตบกันแล้วอะข้างหลังเนี่ย มาเรามากันที่มีวิดีโอปิดท้ายกันดีกว่านะครับผมนะโดยมีมนี้จะมีแคปชั่นว่าศักดิ์ศรีหรือน้องเคร่งตอบกูต้องชนะเพื่อศักดิ์ศรีของสีชมพูมาดูสิน้องจะสามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีของสีชมพูได้หรือเปล่าเพื่อจะเป็นการชักเขย่อด้วยนะไปดูจังหวะนี้น้องเขาดึงนะครับดึง พยายามดึงนะครับดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงดึงดึงโอ้ยหน้าน้องเขาจะเครียดนะครับแล้วก็ชนะไปที่เรียบร้อยแต่น้องเขาโอ้โห น้องโอ้น้อง น้อง น้อง คือเขาไปน้องเขาดูแบบเข้มขนาดนี้คือแบบน้องเขาแบบหน้าเคร่งเครียดมากเลย คือเขาแบบพอชักเสร็จแล้วก็จะดีใจใช่ไหมไม่ดีใจคือยังมองแรงคู่ต่อสู้อยู่เลยยังมองแรงอีกสีนึงอยู่เลยนะครับผมนะ นี่ความแค้นส่วนตัวหรือว่าอะไรเนี่ยน้องเอ้ยก็จะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ที่คลิปนี้มาสั้นก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมนะเพราะว่ามีส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นมีมพวกรูปภาพไง ดังนั้นเวลาในการดูมีพวกรูปภาพมันก็จะไม่ได้นานเท่าแบบดูมีพวกวิดีโอนั่นเองนะครับนะคลิปนี้มันก็จะสั้นนั่นเองนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะที่รับชมคลิปนี้จบนะครับก็ชอบไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นแรงใจเจ้ามาคาตัวนี้ด้วยครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ